กลับมานิวอรุณสวัสดิ์ช่วงที่ 3 กันครับคุณอัญชลีพร
ค่ะ
คุณอัญชลีพรสนใจตำรวจ 99.99 หรือจะเอา 0.01 วิพูดอย่างนี้
พลเอกศิวราอยู่ในส่วนไหนฮะ
ก็ต้องอยู่ 99.99 สิคุณชงมาอย่างนี้ได้ยังไง
โอเค ดิฉันสนใจนั่นแหละท่านทำอะไรน่าสนใจทุกวันเลย
เรามาดูกันต่อไปนี้จะเป็นซีรีส์ตำรวจ 3 เรื่องติดๆเลยนะครับเรื่องแรกเนี่ยเป็นที่ฮือฮากันมากในโลกโซเชียลหลังจากที่คนที่ใช้ชื่อ
ค่ะ
Facebook ว่าพีรสิทธิ์จิระวงศ์ไพศาลโพสต์วิดีโอคลิปในกลุ่มปลดแอกชาวสองล้อคุณอัญชลีพรจะเห็นนะครับในภาพวิดีโอที่เห็นเนี่ยจะเห็นตำรวจจราจร4คน
เดี๋ยวอ่านช้าๆหน่อยปลดแอกอะไรนะคะ
ปลดแอกชาวสองล้อ
สองล้อนี่เป็นอะไรจักรยานเหรอ
มอเตอร์ไซ ค์
อ๋อมอเตอร์ไซค์
กลุ่มนี้เขาจะมีแนวคิดว่าไม่ควร ที่จะห้ามรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพาน
คือเขาจะทำอะไรที่ทุกคนห้ามหมดอะค่ะ
<laughs> แต่ว่าอันนี้ต้องดูเป็นภาพที่ตำรวจจราจร4คนพยายามที่จะปลุกปล้ำกดชายคนหนึ่งลงกับพื้น
เป็นสมาชิกปลดแอก
ไม่ได้เป็น แล้วก็พยายามที่จะล็อกกุญแจมือ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็มีการต่อสู้ขัดขืนกันพอสมควร
อ่าฮะ
ตอนแรกเนี่ยทางตำรวจเนี่ยพอหลังจากที่มีคลิปนี้ออกมาก็มาบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนต่างด้าว
อืม
และมีอาการมึนเมาจึงจำเป็นที่จะต้องใช้อาการอย่างนี้
อืม
แต่ปรากฏว่าความจริงเปิดเผยครับว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่าปราโมกรอดเที่ยง แล้วเขาเดินทางไปที่สถานีตำรวจกองบังคับการจราจรพร้อมกับทนายชื่อรณรงค์แก้วเพชร
นี่ไม่เมาแล้วเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ 21 เมษายนบริเวณใกล้ๆกับตลาดคลองเตยที่เขาเรียกกันว่าตลาดไก่ไม่ใช่บ่อนไก่นะตลาดไก่ตรงนั้นขายไก่
ค่ะ รู้ ถ้ารถติดจะเห็นกรงไก่อยู่ริมถนนเลย
คุณปราโมกเนี่ยบอกว่าในเหตุการณ์นี้เขาถือกล้องมือถือกำลังถ่ายชื่อป้ายซอย
ค่ะ
เพื่อที่กำลังจะส่งให้กับแฟนเพื่อนนัดกันมาเจอบริเวณนี้จะได้ไม่ผิด
อ่า
แต่ทิศทางในการถ่ายเนี่ยอาจจะไปอยู่ ในทิศเดียวกับที่ตำรวจเนี่ยกำลังตั้งจุดตรวจกวดขันจราจรอยู่บริเวณนั้น
โอ้ยตรงนั้นจะมีบอยแบนด์อยู่มีวงบอยแบนด์
มีบอยแบนด์อยู่ประจำนะฮะ
มีวงบอยแบนด์
จึงเกิดการล็อกแล้วก็ทำร้ายร่างกายเขาเกิดขึ้น พอ เขาเดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจจราจร
อืม
ท่านพลตำรวจตรีจิรสันเนี่ยก็เอาตัวเข้าไปเลยนะในห้องร่วมพูดคุยกันเลยไม่ยอมให้ผู้สื่อข่าวเข้าไป
ค่ะ เอ้ยเบาๆหน่อยอะไรมัน
ไม่
อะไรกันนักกันหนาเอ้ยเคลียร์ได้
พอออกมาปุ๊บ แถลงข่าวครับบอกว่าครั้งแรกที่มีกระแสข่าวว่านายปราโมกเป็นชาวต่างด้าวและมึนเมา
ค่ะค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ชัดไหม และตอนนี้ได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง4คนที่ปรากฏในคลิปย้ายกลับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์บังคับการการจราจรเพื่อให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ถ้ามีความผิดอาญาและวินัยก็จะดำเนินการอย่างยึดเคร่งครัดตามกฎหมายและให้ความเป็นธรรม
ไอ้ตอนที่ไปล็อกเขาเนี่ยไปล็อกเพราะอะไรเพราะกลัวเขาจะไปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณเช่นนั้นประมาณเช่นนั้น
อืม
แล้วคุณดูนะล็อกแบบชนิดที่เรียกว่า
ก็เห็นน่ะแต่เขาก็ไม่ได้ดิ้นรนขัดขืนนะ
ดิ้นมากมันมีอีกคลิปหนึ่งดิ้นแบบทั้งดิ้นทั้งเตะทั้งอะไรตำรวจก็4คนเข้ามาช่วยกันเลย
แล้วเรา เหรอ
ยิ่งกว่าเป็นอาชญากรอีกดิ้นมากเลย
อ่ะทำไมคลิปนี้ไม่ดิ้นน่ะ
มันมี 3-4 คลิปเลยมีหลายมุมกล้องเลย
เหรอ
ดิ้นมากนะครับซึ่งคุณปราโมทเองก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวตัวเองยังระแวงเจ้าหน้าที่ไม่กล้าเดินทางเข้ามาพบและนอนไม่หลับแต่ภายหลังจากที่ได้รับคำยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมก็รู้สึกสบายใจขึ้นแต่ก็ยังติดใจในเรื่องการลงโทษทั้งทางอาญาและวินัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง4นายรวมถึงการเยียวยาเพราะตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายถูกกระทำซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าเขาจะไปถ่ายป้ายซอยเพื่อนัดแฟนว่าจะมาเจอตรงไหนเท่านั้นไม่ได้เจตนาจะไปถ่ายการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
แล้วถามจริงถ่ายการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเสียหายไหม
ท่าน
ต้องโดนอย่างนี้เหรอฮะ
พลตำรวจตรีจีรสันท่านยืนยันแล้วนะครับในข่าว
ค่ะ
บอกว่าประชาชนสามารถถ่ายภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ได้โดยไม่เป็นเรื่องผิดกฎหมายครับ
อืมโอ้นี่เป็นบอยแบนด์เลยนะเนี่ยครบเลย
เมื่อคุณสนใจฝั่งของพลตำรวจเอกศรีวรา
ค่ะ
ผมก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งของตำรวจมาให้คุณได้ดูเหมือนกัน
ค่ะ
เหตุการณ์เมื่อกี้เกิดขึ้นที่คลองเตยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กระบี่
เป็นตำรวจกลุ่มไหนอะฮะ
เป็นตำรวจคนเดียวไม่กลุ่มไม่เกิมอะไรนี่แหละก็คงจะอยู่ใน
ศูนย์ศูนย์จุด
99.99 ด้วยแหละนะครับ ผู้ใช้ Facebook ชื่อณภัสรามาลัยสนามนะครับณภัสรามาลัยสนานและเพจ Pink Makeup Artist โพสต์คลิปวิดีโอนี่คุณอัญชลีพรดูนะครับ อยู่ๆเนี่ยตำรวจเนี่ยขี่รถซ้อน4นะ ขี่รถซ้อน 4 ก็ซ้อนมันซะ4เลยดีไหมนั่น
อ้าวก็เขาห้ามซ้อนสามนี่คุณ ก็ไม่ได้ห้ามซ้อนสี่กฎหมายห้ามซ้อนสาม
ฟื บ กำลังมาอยู่ข้างหลังนะครับปื๊ดจืดจืดล้ม คุณอัญชลีพรอย่าเพิ่งหัวเราะ ให้สังเกตย้อนหลังนิดเดียวน้องย้อนหลังอีกทีหนึ่ง
เออ
ให้สังเกตนะครับว่า เหตุการณ์ก่อนที่ตำรวจล้มในบริเวณใกล้เคียงมีอะไรไหมดูรถเก๋งคันสีขาวนะ
เออ
ไม่เกี่ยวกับคันที่วิ่งไปแล้วนะนี่แล้วดูข้างหลังฟืบ มีรถคันหนึ่งกำลังพุ่งหัวออกมาจริง
yes
แต่เขาล้มก่อนเห็นไหมคะ
ไม่รถพุ่งออกมาก่อนแต่มันไม่ได้ไปป่งไปปาดอะไรแต่ประการใด
เรา ปรากฏว่าพอล้มปุ๊บ
ค่ะ
ตำรวจนายหนึ่งที่ขี่มาเนี่ยแสดงอาการฉุนเฉียวเลยลุกขึ้นมาถอดหมวกกันน็อกทุ่มลงพื้นเตะถังขยะปลิวกระจัดกระจายและพยายามไปฉุดสาวประเภท2คนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ให้รับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่า เดี๋ยวสาวประเภทสองอยู่บนรถที่หักหัวออกมานั่นใช่ไหมรถ SUV นั่นใช่ไหม
รถไอ้ใช่ Isuzu Mu X ไหม อยู่ใน Vios
เอาอยู่ใน Vios
ไม่เกี่ยวกับไอ้รถคันที่หัก คุณคิดดูกันแล้วกันนะ
คือขับมาเนี่ยอาจจะกลัวไปชนกับไอ้ MU-X นั่นใช่ไหมแต่ไอ้ตอนเอาเรื่องมาเอาเรื่อง
นี่ ชุดนะครับ ซึ่งคนในโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์ตำหนิพฤติกรรมไม่เหมาะสมของตำรวจรายดังกล่าวนะครับส่วนคุณคนที่ขับรถบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย24 เมษายนกำลังขับรถเก๋งกำลังจะไปจอดที่ริมถนนใกล้ที่เกิดเหตุพอลงจากรถถูกตำรวจคนหนึ่ง
อันนี้ใช่ไหม Vios คันนี้ Vios มาข้างหน้า
นี่ฟืบกำลังจะเข้า
แล้วเขาก็เปิด
ปึ๊บ
อ๋อเดียนเข้าใจแล้วล่ะเดียนเข้าใจแล้วล่ะคืออย่างนี้ค่ะ พอ Vios มาข้างหน้าปุ๊บ MU-7 ออกมาใช่ไหมตำรวจก็เลยหลบเพราะกลัวว่า Vios กับ MU-7 น่ะมันจะตำกันไม่ใช่ค่ะจะชนกันนะคะ
แต่มันเกี่ยวอะไรกับ Vios ล่ะ
เอาก็ Vios ก็ดันออกมา MU-7 ก็จะมา
ไม่ Vios กำลังจะเข้า กำลังหาที่จอด
ไปนู่นแล้ว Vios อะ MU-7 ออกมานี่มันจะไปเจอกันอยู่กลางถนน
วีออสไปนู่นแล้วไง Vios ไปข้างหน้า
ใช่ค่ะมันจะไปเจอกันกลางถนนนั่นไง MU-7 กับ Vios มันจะเจอกันกลางถนนและตำรวจมาก็กลัวจะไปเจอเขา
นี่ตำรวจมาถึงซัดเลย
ตำรวจก็เลยหักหลบมาทางนี้
นะฮะ
ก็เลยโมโห
ก็เขาก็บอกว่าเขากำลังจะจอดรถอยู่ๆตำรวจก็ลากเขามาเลยหาว่าเป็นต้นเหตุทำให้รถมอเตอร์ไซค์ที่มีทั้งแม่ทั้งลูกนั่งซ้อนท้ายมาเนี่ยล้ม
นี่แน่
เขาก็แสดงน้ำใจนะพาคนบาดเจ็บไปหาหมอนะแต่พอมาดูคลิปกล้องวงจรปิดแล้วเขาบอกไม่ใช่เป็นความผิดของเขาอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมอเตอร์ไซค์นั้นตกลงซ้อนสี่มาเหรอ
ซ้อนสี่ครับ
มีใครบ้างอะคะ
มีตำรวจมีแม่มีลูก จบดิ จบเลยสิ นะครับเขาก็บอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์ความผิดนี้ของเขาทำให้เขาเสียเวลาด้วยเขาไม่ได้ไปส่งไปรษณีย์ส่งสินค้าหาลูกค้า
นี่ไงวีออสเนี่ยวีออสไปหักนี่ไงมันจะไปทางไหนก็ไม่ไปไงคุณดูดิเพราะ
ไม่แต่คุณขี่ตามเขามาเนี่ยคันข้างหน้าเขาไม่ผิดนะ
คันข้างหน้าไม่ผิดแต่ว่าไอ้คันหน้าแต่มันยึกยักยึกยักไงคุณมันจะตรงก็ไม่ตรงมันจะจอดก็ไม่จอด
คันวีออสอ่ะไม่ผิดแน่ๆ เขาจะหาที่จอดรถไง
ก็ใช่สิแล้วคุณดูไอ้ MU-7 นั่นก็ MU-X นั่นก็ออกมาใช่ไหม MU-X นั่นก็ออกมานี่ไงมันจะมาจ่อๆกันเนี่ยไอ้ Vios จะไปทางไหนก็ไม่ไป
ถ้าจะถามผมอะ MU-X อะน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ไอ้ MU-X ออกมามันก็ไปไม่ได้เพราะว่าไอ้ Vios ก็ยึกยักอยู่ข้างหน้า
ผมว่างานเนี้ย
และมอเตอร์ไซค์มา4คนมันก็ไม่รู้จะเบรกยังไง
เดี๋ยวทำไมเบรกไม่ได้อะเบรกเสียเหรอเวลานั่ง4คนอะ
มันตั้งใจไม่ถูกไงมันจะไปทางไหนอ่ะมันก็ล้มสิ
นะครับ ก็อย่างที่ว่าเขาก็เลยขอความเป็นธรรมแต่ทีนี้ไปดูตำรวจชื่อ10ตำรวจเอกธนกฤษบุญชูก็เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามที่กระบี่นี่แหละก็บอกว่า
อ๋อพาลูกเมียมา
พาหลานกับแม่กลับบ้านพอถึงที่เกิดเหตุถูกรถนายสิริพรเลี้ยวตัดหน้าขณะที่รถเก๋งอีกคันที่จอดอยู่เลนซ้ายขับออกมานี่บอกว่าวีออสไปเลี้ยวตัดหน้าเขา
อ๋อ
จึงทำให้รถล้มหลานสองคนได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าถลอกเล็กน้อยส่วนนายสิริพรไม่ยอมเดินมาดูเด็กทำให้ตนโมโหจึงแสดงกิริยาไม่สุภาพแล้วก็ไปบอกนายสิริพรให้มาดูแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเอาผิดรถทั้งสองคันนะแต่พอแชร์คลิปดังกล่าวทำให้เกิดเสียหายเขาก็ขอโทษที่แสดงกิริยาไม่ดีออกมาก็แล้วกัน อันนั้นก็เป็นเรื่องของตำรวจนะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง เป็นตำรวจอีกคนหนึ่งแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีกำลังตั้งด่านอยู่ปรากฏว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกมาครับแต่คนขี่คนนี้เป็นเจ้าของห้องซ้อมดนตรีชื่อวัฒนาท่าพริกขี่มาแบบไม่ใส่หมวกกันน็อกดาบตำรวจสุเมธจึงเรียกมาตักเตือนแล้วก็ร้องเพลงสุขกันเถอะเรา คอยฟังดูก็ได้ครับ
เราลืมมากเราลืม อะไร สบายสบาย กันเถอะเราเสาไปทำไม อย่ามัวรับไร โอเคตามนี้นะโอเคโชคดีนะคราวนี้ไม่ว่าแต่คราวหน้าโดนแน่นะ
ทำไมถึงชอบร้องเพลงให้ชาวบ้านฟังครับ
ก็ร้องไปเพื่อว่าเราไม่เครียดเลยแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ขี่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยเขาไม่เครียด
ครับ
บางคนเขาดีใจนะเราร้องเพลงกันเอ้ยไม่เคยเจอตำรวจใจดีอย่างงี้มาก่อนเลยอารมณ์ดีเงี้ย
ครับ
เราคิดอะไรมากพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเขาไม่คดีเขาหาไม่คดีเขาขาดบาดตาย
ครับ
เพียงแค่ มันผิดพรบจราจรมันไม่ว่ากล่าวตักเตือนได้และอย่างแล้วเขาบางคนก็ไม่มีเจตนาที่จะฝ่าฝืนแต่เพียงเขาหลงลืมอะไรทำนองนี้เราก็ว่ากล่าวตักเตือนเข้าไป นะ มันเราต้องอารมณ์รวยกันซึ่งกันและกันเขาไม่มีเจตนานี้
นะครับแกก็บอกว่าช่วงนี้เห็นใจเศรษฐกิจก็ไม่ดีเรียกมาตักเตือนกันละกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับการตักเตือนนะครับกฎหมายยังต้องเป็นกฎหมายถ้าทำผิดก็ต้องเปรียบเทียบปรับอยู่ดี
ค่ะ คือเจ้าหน้าที่เขาสามารถใช้วิจารณญาณในการลงโทษได้นะใช้ดุลพินิจไม่ใช่วิจารณญาณ
ใช้ดุลพินิจได้นะฮะ <laughs> นะครับ
นะคะ เรื่องของนกเงือกเรื่องนกเงือกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะของการอนุรักษ์เป็นสัญลักษณ์ของการความสมบูรณ์ของผืนป่า ปรากฏว่าที่เกาะยาวมีกลุ่มนะคะเรารักเกาะยาวมีการแชร์ข้อความและภาพแม่นกเงือกที่ตายในรัง บนเกาะยาวน้อยเกาะยาวน้อยอยู่ที่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาค่ะ
ฮะ
นะคะ โดยอาจารย์สิริวัลย์ นาคขุนทศนักวิจัยโครงการศึกษานิเวศวิทยาของนกเงือกคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเผยว่ากลุ่มนกเงือกเนี่ย ได้ติดต่อประสานงานมาให้ลงพื้นที่เพื่อศึกษาอนุรักษ์ดูแลนกเงือกบนเกาะยาวก็มีการสร้างซุ้มนั่งดูนกเงือกที่ทำรังพร้อมกับแนะนำวิธีการดูแลนกเงือกว่าสามารถทำเป็นที่ท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ได้
ครับ
ปรากฏอาจารย์นี่ก็บอกว่าก็ไปดูโพรงนกเงือกไปทุกวันเลยค่ะ
อืม
ไปศึกษาจะพัฒนาไปดูทุกวันปรากฏว่าจนมีวันหนึ่งไป ไม่เห็นน่ะ
อืม
ไม่เห็นแม่
ฮะ
เงียบมาก
ครับ
ก็เลยส่องไฟลงไปดูมีลูกอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
อืม
ก็เลยไปเจอว่าแม่นกเนี่ยตายอยู่ในโพรงค่ะ
เอ้า
ทีนี้สรุปเลยก็แล้วกัน คาดว่าคนเนี่ยใจร้ายฆ่าแม่ก่อน
แล้วก็เอาลูกไป
เพื่อที่จะเอาลูก
อ๋อเอาลูกไป 2ตัวด้วย
เพราะว่าจับลูกไม่ได้ไง
อืม
ถ้าแม่ไม่ตายอ่ะ
ฮะ
เนี่ยแหละความ ความโหดร้ายของมนุษย์ และล่าสุดได้ข่าวว่าเอาลูกมาคืนแล้วด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ คือมันมีการแชร์ออกไปจากเฟซของกลุ่มเรารักเกาะยาวไง
ค่ะ
ก็เลยมีการเอาลูกนกมาคืน
ประกาศตามหาลูก
1ตัว นะครับแต่ตอนนี้อีกตัวหนึ่งยังหาไม่เจอนะฮะ
แต่ที่โหดคือฆ่าแม่ด้วยนะคะ
ใช่นะครับ
ค่ะ มาดูข่าวภูมิภาคกันนะคะที่สุพรรณบุรีค่ะเมื่อวานนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเนื่องในโอกาสวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคตประจำปี
ฮะ
2560 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถกอบกู้เอกราชของชาติให้ดำรงเป็นปึกแผ่นในปัจจุบันตำนานสมเด็จพระนเรศวรนี่ยิ่งใหญ่มากนะคะ
ครับ
พระองค์ท่านไม่มีช่วงเวลาแห่งความสำราญ
ฮะ
ของพระองค์เลย
ครับ
รบตลอดเวลานะคะอ่านแล้วจะรู้เลยว่าเวลานี้วันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ได้เนี่ย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
ฮะ
ของพระองค์ท่าน
ครับ
นะคะแต่ปางบันมาเลยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ฮะซึ่งจริงๆแล้วท่านก็คือกษัตริย์นักรบของประเทศไทยนี่แหละนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่สุพรรณบุรีเช่นกันก็เมื่อวานนี้วัดทับกระดานก็มีการเขาเรียกว่าอะไรนะทำพิธีร่วมลำลึกถึงการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีการนำคณะนักร้องลูกทุ่งโดยที่มีคุณไกรสอนแสงอนันต์กับคุณเพชรพุ่มพวงลูกชายของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นำไปนะครับแล้วก็มีการทำบุญถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก่อนที่จะมีเวทีคอนเสิร์ต 25 ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์ในวันที่ 10 มิถุนายนนี้
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าไปดูข่าวต่างประเทศค่ะ
นะฮะ ครับ